ในช่วงนี้น้ำตาสาวเหนือไปชมตอนจบเจพบตอนดี ในรูปที่ภูมิใจเสนอเต็มใจแสดงจ้า
โปรตีนดีพยา
ว่าภายในเรือประธานบ้านพัก
มาจาก
อันใหญ่โตมโหฬาร ฉันเองเนี่ยในนามขุนพลเสือฟ้า
เขาก็ต้องมัด
รับราชการอยู่กับพระองค์ท่าน
ต้องเสีย
หลายปีที่ผ่านมา
มัด
พูดถึงยศถาบรรดาศักดิ์ พระองค์เนี่ยไม่เคยเห็นอกเห็นใจ
ไม่รวมครับ
ขุนพลเสือฟ้าคนนี้เลยแม้แต่นิดเดียว
มันที่ผ่าน
มีอะไรก็ให้แต่คนอีกคนหนึ่งนั่นก็คือไอ้แม่ทัพขวัญเมือง เวลาออกทัพศึกสงคราม ทุกครั้งทุกครา มีแต่แม่ทัพไม่เห็นอกเห็นใจฉันเลย
นี่อยู่
แต่ไม่เป็นไร คนอย่างฉันเนี่ยเสือฟ้าคนนี้เนี่ยใจพอ ถ้าหากว่าฆ่าไอ้แม่ทัพขวัญเมืองได้ แล้วฆ่าพระองค์ท่านซะ
แต่ว่ามัดผีไว้
ขึ้นของราชสมบัติเป็นองค์พระมหากษัตริย์เอง อดีตแต่ก่อนเนี่ยเคยมีเมีย
นั่งพูด
เมียตาย
เมื่อเราคิดว่าเรื่องสมมติว่างานผมเนี่ย
เมียฉันเนี่ยอายุแปดสิบได้ลูกคนหนึ่ง
แม่งออกข่าวได้เลยนะ
นั่นก็คือเจ้ากา
ห้องดีเลย
ตอนนี้เนี่ยมันเติบโตมาแล้ว
น้ำเลย
ให้มันอยู่ภายในบ้านนอกไม่ให้มันอยู่ในเมือง อยู่ไม่ได้
คนตาย
เพื่อฉันน่ะอนาคตข้างหน้ามีเมีย บางทีได้มาหมายบ้านกระนังก็ไม่รู้
ก็สารสนเทศเลยจ้ะ
วันนี้ยังไงก็ตาม ขึ้นเฝ้า ต่อองค์พระมหากษัตริย์ เอ่ย มุ่งหน้าไป เอ่ยไม่อยู่ช้า จะขึ้นละเฝ้า จอมราชา ด้วยทันที ขึ้นเฝ้าต่อองค์พระมหากษัตริย์ในครั้งนี้
คนหัวเสือฟ้า มุ่งหน้าสู่ท้องพระโรงหลวงพระคุณเฝ้าในองค์เทพบนเตียนเช้านี้ จูว่าสุขยอมพระคุณท่าน พบกับ